จ๊ะเอ๋ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่พดไปแวะซื้อกับข้าวมาเล็กน้อย ก็ไม่เชิงกับข้าวนะ ก็มีนม มีมักกะโรนีเขาเรียกเส้นมักกะโรนีไหมกรอบๆเนี่ย แล้วก็มี egg bean อะ เรียกอะไรนะอ๋อถั่วกระป๋องนะคะสำหรับวิกเตอร์เอาไว้กินกับมันฝรั่งพอไปทำงานมาแป๊บหนึ่งมีเรื่องเล่ามีเรื่องเล่า เรื่องเล่าเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับงานซะทีเดียวนะ เป็นเรื่องที่โบ๊ทอะคิดแล้วก็ ไปฟัง ในช่องของแอร์คนหนึ่งนะคะ เป็นแอร์ที่เขาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการทำงานแล้วก็ตอนที่ไปตามประเทศต่างๆนะ แล้วมีอยู่คลิปหนึ่งเขาเล่าว่าเวลาเขาไปพักที่โรงแรมเนี่ยเขาต้องตรวจเช็คทุกซอกทุกมุมมุดดูใต้เตียงไม่ใช่มุดก้มดูใต้เตียงอะ่ะเพราะว่าเคยมีเพื่อนแอร์ของเขาเนี่ย นอน แล้วก็ไม่รู้เลยว่ามีศพอยู่ใต้เตียง พอเขาพูดถึงอันเนี้ยโปก็คอมเมนต์เขาไว้ว่าบอกว่าโปเองก็คิดนะตอนที่ไปทำงานเนี่ยเพราะว่าทำความสะอาดห้อง Airbnb นะคะแต่ว่าไม่กล้ามุดดูใต้เตียงเพราะใช้ ไม้ถูพื้นแหย่เข้าไป เพราะว่าถ้าเกิดมีอะไรมันต้องติดใช่ป่ะห้องที่โบทำอยู่เนี่ย มันเป็นเตียงแบบที่ไม่น่าจะยัดเอาคนเข้าไปได้อยู่แล้วอะแต่ว่าก็อดนึกไม่ได้ทีนี้ในห้องที่โบทำอะท่านจะมีตู้เสื้อผ้าแล้วมันเป็นประตูบานเลื่อนซึ่งอาจจะเอาคนไปไว้ในนั้นก็ได้ไงเพราะเราลุ้นทุกวันเลยเวลาเข้าไปทำแล้วก็จะเปิดห้องเนี้ย กลัวว่าจะเจอไงวันนี้เนี่ยก็ไปถึงปกติปรากฏว่าเปิดประตูเข้าไปข้าวของอยู่เต็มห้องเลยอ่ะก็ออกมานอกห้องแล้วก็ส่งข้อความให้กับเจ้าของห้องว่าเนี่ยยังมีของอยู่เลยแต่ว่าคนไม่อยู่นะเขาก็โทรติดต่อ คือสรุปเขาติดต่อไม่ได้นะแต่เขาบอกให้โบ๊ทอ่ะเอาเก็บข้าวของอ่ะมาวางไว้ที่ทางเดินหน้าห้องโบ๊ทก็เก็บ ยัดใส่ถุงเขากอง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 ไว้เกลื่อนเต็มห้องเลยพวกก็ไม่รู้จะเก็บยังไงแล้วเราไม่อยากใช้เวลาพิถีพิถันเล็กอย่างหนึ่งอ่ะมันหนาวด้วยแล้วโป๊ดอ่ะเริ่มเบื่อแล้วเพราะว่านั่งรอพักหนึ่งแล้วไงก็ไม่รู้จะให้ทำอะไรหรือยังไงแต่ว่าวันนี้ต้องยังไงก็ต้องทำห้องเพราะว่ามีลูกค้าเขาเช็คเข้าตอนบ่าย 3 โมงไงก็นึกเว้ยเขาไม่น่าจะไปไหนไกลไงเพราะว่า ทั้งแท็บเล็ตทั้งกระเป๋าเงินน่ะก็ยังอยู่อ่ะแล้วดูจากของก็จะมีผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่งแล้วน่าจะเป็นวัยรุ่นเพราะว่ามีสเก็ตบอร์ดอยู่ด้วยนะพวกก็ส่งข้อความไปหาเจ้าของห้องว่าเขาอยู่ไหนกันน่ะเพราะว่ากระเป๋าเงิน แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็ยังอยู่ในห้องเลยแหละ เขาส่งข้อความมาบอกว่าไม่รู้หาตัวไม่ได้ คือเขาบอกเขาจะโทรไปคุยแล้วเขาก็เงียบไปพักหนึ่งแล้วก็เอาตกลงเอาไงเพราะนั่งรอเบื่อแล้วไงแล้วหนาวด้วยอ่ะเขาก็เลยให้เก็บมากองเพราะก็นึกว่าเขาคุยกันแล้วไงปรากฏว่าเขาบอกเขาไม่รู้หาตัวไม่ได้ปก็ทำแล้วก็ล็อกประตูปกติมันจะไม่ได้ล็อกแบบล็อกกรนะมันจะมีแบบเป็นปุ่มหมุนล็อกอ่ะปกติจะเป็นโค้ดแล้วเข้ามานี่ปกลัวไว้กลัวพวกลูกค้าเขาเข้ามาแล้วแบบเข้าโวยวายไว้ปก็ ทำแล้วก็ล็อกไอ้ตัวล็อกด้วยเพราะว่าถ้าเกิดใส่โค้ดเปิดประตูได้มันยังติดไอ้ตัวกรล็อกไงก็รีบทำไว้แล้วห้องปกติอ่ะเวลาเราไปพักที่โรงแรมอ่ะก็จะไม่สูบบุหรี่อยู่แล้วใช่ไหมล่ะมันจะมีส่วนที่สูบกับไม่สูบแต่โดยส่วนใหญ่จะไม่สูบอ่ะห้องนี้เขาก็เป็นห้องที่ไม่สูบบุหรี่ไงแต่ว่าคนที่พักวันนี้เขาสูบบุหรี่กันทีนี้เรื่องอ่ะไม่ใช่อะไรโป๊ระนึกถึงว่าเฮ้ยติดต่อไม่ได้แล้วหายไปไหนวะสองคนกระโปรงกระเป๋าโป๊คิดไปถึงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่าไง ดูหนังมากไปหน่อย <laughs> ว่ะแล้วดูแล้วน่าจะเป็นวัยรุ่นน่ะเพราะงั้นไม่งั้นคงไม่มีสเก็ตบอร์ดมั้งอันนี้โบ๊ทคิดของโบ๊ทเองนะแต่ผู้ใหญ่อาจจะใช้สเก็ตบอร์ดก็ได้มั้งแต่ว่าข้าวของยังอยู่อ่ะแล้วก็บอกกับเจ้าของอ่ะเดี๋ยวเขาจะเข้ามาเอาโอโซนมาปรับอากาศในห้องเพราะว่ามันมีกลิ่นบุหรี่ไงผมก็ถามว่าเนี่ยแล้วเดี๋ยว you จะมีแขกมาตอนบ่าย 3แล้วถ้าเกิดว่าคนเก่าเขายังไม่เอาของไปอ่ะแล้วมันวางอยู่หน้าห้อง you มันดูไม่ดีเลยนะเดี๋ยวแขกเขาจะคิดว่า you จับแขก you เก่าโยนทิ้งเพื่อจะรับแขกใหม่หรือเปล่า <laughs> เขาก็บอกเดี๋ยวเขาจะเอาของอ่ะไปไว้ที่ตึกหนึ่งเป็นตึกหลักที่โบททำประจำนะมันข้าวของที่ความสะอาดก็จะอยู่อีกตึกหนึ่งถ้าเกิดคุณได้ดูวิดีโอโบททำงานทำความสะอาดห้องนี้ บ่อยๆหรือไม่ได้ดูบ้างคุณจะเห็นไอ้ห้องที่โบทให้ดูตอนพับพกพับผ้าเลยนั่นแหละมันจะอยู่คนละที่ไอ้ที่ที่ไปนี่คือขับรถไปมันก็จะมีวิดีโอที่โบททำลักษณะไอ้ตอนขับรถแล้วก็ไปทำปูเตียงห้องเล็กอ่ะอันนั้นแหละคนละที่นะโบทนั่นไม่ใช่อะไรหรอกโบทนึกถึงว่าเฮ้ย เขาเป็นอะไรหรือเปล่าวะเกิดมันเป็นอะไรไปแล้วแบบเดี๋ยวมันก็ต้องมีเรื่องแน่เลยเพราะเขาก็ต้องสืบสวนมาถึงกับเจ้าของห้องเงี้ยเพราะว่าล่าสุดอ่ะ สองคนนี้มาติดต่อพักที่ห้องอ่ะ <laughs> ผมก็คิดไปอ่ะนะดูหนังเยอะไปหน่อย เอาล่ะก็มาเล่าสู่กันฟังเท่านี้นะคะเป็นเรื่องที่ก็น่าคิดอ่ะใช่ป่ะแล้วก็อย่างเรื่องที่เจอศพใต้เตียงอ่ะเชื่อไหมว่าผมไปทำความสะอาดทุกวันเลยอ่ะไอ้ห้องที่มันดูเตียงได้อ่ะผมจะต้องคอยเขี่ยๆไม่กล้าก้มมันไปกลัวเจอ โอเคงั้นก็เท่านี้นะคะขอบคุณมากที่มาฟังโหวตคุยและก็แวะเวียนกันมาบ่อยๆแล้วกันนะคะเป็นความบันเทิง แล้วก็เป็นข้อมูลสำหรับใครที่ไม่เคยรู้ไม่เคยได้ยินอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าเรื่องราวมากมายที่หลายๆคนเขาเอามาเล่าสู่กันฟังก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนไม่ได้ยินอย่างโบทไปฟังเงี้ยหลายๆอย่างที่คนอื่นเขารู้โบทไม่รู้ก็มีเยอะเหมือนกันนะเอาละค่ะวันนี้ก็ ขอจบการเล่าเท่านี้แล้วกันเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะโบทเข้าบ้าน แล้วหิวมากยังไม่ได้กินอะไรเลยนี่